สุดอาลัย ไพโรจน์ ใจสิงห์ เสียชีวิตแล้ว ปูโพสต์หลับให้สบายนะอา สิ้นดาราอาวุโสจากไปเมื่อเช้ามืดของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ไพโรจน์ ใจสิงห์ นักแสดงชื่อดัง อดีตพระเอก ผู้ร้าย และรับทุกบทบาทการแสดงมากความสามารถ ทั้งบทพ่อบทตลก หลังประสบมรสุมต้องหยุดงานในวงการบันเทิงจากการป่วย และต้องเข้ารักษาในช่วงหลังๆ ขณะที่ภรรยาคอยดูแล และล่าสุด ปูปริศนากล่ำพินิจ นักแสดงรุ่นใหญ่โพสต์อาลัยไพโรจน์ ใจสิงห์ โดยโพสต์ภาพขาวดำพร้อมทั้งข้อความสุดอาลัยจากไปในวัย 78 ปีของดาราอาวุโสด้วยว่า ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปเมื่อเช้ามืดวันนี้ของอาโรจน์ ไพโรจน์ ใจสิงห์ หลับให้สบายนะคะอา ปูขอให้ดวงวิญญาณของอาไปสู่สุคติภพอันสงบสุขด้วยความอาลัยรักค่ะ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมาก ไพโรจน์ ใจสิงห์ เกิดเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2486 ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เคยเป็นครูที่โรงเรียนสารวิทยา และโรงเรียนอำนวยศิลป์พระนครมาหลายปี ระหว่างที่สอนหนังสือก็ได้หารายได้พิเศษเล่นดนตรีตอนกลางคืน เข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกในปีพ.ศ. 2514 โดยรับบทเป็นพระเอกของเรื่องดวงของเปียกโปสเตอร์ คู่กับวนิดา อมาตยกุล และสังทองสีใสเป็นตัวประกอบ ชีวิตส่วนตัวสมรสกับนางโชติรสใจสิงห์หรือนก มีบุตรทั้งหมด 9 คน หนึ่งในนั้นชื่อกฤษดาใจสิงห์ ศิลปินแนวอินดี้ เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2556 ไพโรจน์ ใจสิงห์ได้ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้าย โดยเป็นหลายโรครุมเร้า เช่น โรคความดันสูง เส้นเลือดในสมองตีบ กล้ามเนื้ออ่อนแรง หัวใจและต่อมลูกหมากโต ได้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกจนอาการดีขึ้น ต่อมาเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2556 ก็ได้มีอาการทรุดลงอีกครั้ง โดยมีอาการเป็นไข้ขึ้นสูง และเบื่ออาหาร จึงถูกนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลราชวิถีอีกครั้ง โดยเมื่อปี 2563 ดาราอาวุโส ไพโรจน์ ใจสิงห์ อาการทรุด ปอดติดเชื้อ ครอบครัวขอความช่วยเหลือ ขอร่วมแสดงความอาลัยกับการจากไปด้วยนะคะ